นี้ทำอะไร ก็ต้องบอกว่าเวลาเราพูดถึงผลงานเนี่ยมันไม่ได้มันหมายถึง ที่เราพูดถึงผลงาน1ปีมันคือผลงานเมื่อปีที่แล้วใช่ป่ะ นั้นตอนนี้เราต้องพูดแล้วว่า วันนี้ปีหน้าจะให้ผมแถลงอะไรเอาเวลาใกล้ปีนึงมันก็สายไปแล้วไงนะมันต้องคิดตั้งแต่วันนี้แล้วงั้นผมก็อยากจะฝากอย่างเขตเนี่ยขึ้นได้ไหมได้ ปกติประชุมผู้บริหารนี่ท่านปลัดไม่เข้าใช่ไหม
วันนี้ท่านปลัดขออนุญาตไป
ทักษิณอ๋อทรัพย์สินใช่ไหม
สำนักงานทรัพย์สินค่ะ แล้วก็
เป็นเรื่องที่ชาวบ้านได้ใจเขามากเลยนะ ลงไปพื้นที่เนี่ยเพราะไฟเนี่ยแก้หนึ่งดวงมันอยู่ทุกวันไง มันเตือนเขาทุกวันไงกลางคืนตื่นขึ้นมาก็เห็นเพิ่มอีกตอนนี้เราให้เขตละ400ดวงที่ลงไปอาจจะเพิ่มอีกเลยสักอีกสัก500ดวง1,000ดวงเดี๋ยวไปบอกจำนวนอีกทีนะเขตตรงนี้มีจุดที่ต้องไปทำให้สะอาดขึ้นตรงไหนอย่างป้อมปราบอาจจะทำเรื่องโบเบ้ Hawker Center จะมีที่เป็นจุดความเสี่ยงอยู่มีกี่จุดในเขต จุดจราจรที่เป็นอย่างที่เรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุเรื่องอะไรต่างๆมีกี่จุดนะแล้วก็ ประมาณนี้ก็คือมีไฟถนนเบอร์5แล้วก็มีไฟริมคลอง นะแล้วก็มีจุดที่ชัดเจนแล้วว่าจะเอาอะไรบ้าง รู้คือว่าวิธีปฏิบัติเนี่ยเขาอาจจะไปหาทางเองแต่ละเขตไม่เหมือนกันก็แล้วแต่นั่นคือภาพรวมของแต่ละเขตนะนี่ถามว่าอะไรคือ key project ซีซั่นหนึ่งอย่างผมพูดตรงว่าจริงแล้วซีซั่นหนึ่งตัวที่ช่วยเราเยอะคือเรื่อง Traffy Fondue ที่ทำสองคือ Traffy Fondue จะเพิ่มเป็น Traffy Fondue Plus นะแต่นี้ไปคิดว่า Traffy Fondue Plus จะมี อัลกอริทึมอะไรเพิ่มการเชื่อมโยงกับงานอื่นนะนั่นก็มี Traffy Fondue Plus ที่จะมานะ ไปผมว่าปี2จะเป็นปีของการเอาเทคโนโลยีมาใช้อย่างเข้มข้นขึ้นถูกไหม รถมอเตอร์ไซค์บนทางเท้าถูกไหมเราจะเห็นว่าปี2เนี่ยเป็นปีของการเทคโนโลยีถูกไหมเราจะทำไงให้ข้อมูลมัน smart มันมีระบบส่งข้อมูลมีการเก็บข้อมูลมีการวิเคราะห์ข้อมูลที่ดี เราเห็นได้ว่าที่เราทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สำนักในทุกมิตินะ อันที่3ที่ว่าเรื่องสำคัญที่เป็นตัวร้ายปี2ก็คือเรื่องการจราจร นะการจราจรเนี่ยก็คือจะเห็นได้ว่าตอนนี้ก็เริ่มแล้วคือ control เมื่อเช้านี้ไปเปิดแล้ว13จุดที่13สี่แยก สี่หนักเลยนะสำนักจราจรโยธา ต้องเอาเรื่องการจราจรมาเป็นที่ขึ้นให้ได้ ในปีนี้นะให้ชัดเจนเลยว่าการจราจร คือมันจะมี3คลองคือคลองผดุงกรุงเกษมคลองไอ้องค์อ่างงามเลยนะแล้วบอกว่าจะเริ่มว่าคลองผดุงจะเสร็จแล้ว นะแล้วก็ต้องฝากสำนักงบประมาณด้วยนะตอนนี้เรากำลังดำเนินการเรื่องโบเวอยู่แล้วไปเยาวราชไปคลองถมไปพาหุรัตน์ไปสำเพ็งถูกไหมคลององอ่าง คลองไอ้บางลำพูซึ่งสำนักระบายน้ำทำอยู่นะเขื่อนก้าวหน้าต้องไรนะครับ แล้วก็ผมว่าเรื่องได้นะ เราจะเห็นโครงการใหญ่ๆขึ้นก็อย่างเช่น
ยังไม่มีนะคะ
เอ้า ไม่อยู่เล่มมันทำไง
มีการตัดเนาะแล้วก็จะต้องผลักดันในส่วนที่สำคัญจำเป็น ต้องให้ความมั่นใจว่า
แบบนี้เสร็จยัง เฮ้ยของลำพูนนี่เป็นเรื่องยุทธศาสตร์นะต้องให้เป็นเรื่องเพลิงโครงการต่างๆนะแล้วก็ผมว่าเรื่องฟุตบาททางเท้าเรื่องแสงสว่างลุยต่อผมว่าทำคนก็โอเคทำได้ดีนะ cover walkway ปีหน้า จะแถลงผลงานอ่ะจะแถลงอะไร เพราะว่ามันต้องเริ่มจากวันนี้แล้วนะทีแล้วมันก็อยู่ในแผนที่ท่านรองก็ดูแล้วมันไปเร่งรัดเลยขอให้เป็นตัวเลขนะเหมือนตอนที่เราแถลงผลงานนะมีสไลด์เรื่อง9ด้าน9ดี แต่ละด้านเนี่ยตัวเลขเป็นยังไงถ้าเรามีตรงนี้เป้าหมายชัดเจนเนี่ย